ครับนี่คือสวนสวนข้างบ้านของอาจารย์ชัดชัยนะครับ
โอ้คุณจะสั่งเดียวไว้คนดูเวียนหัวตาย
<laughs> นี่คือ มะเขือยาวนะครับเนี่ยปลูกโอ้โหนี่เห็นไหมฮะ เรา เอาพื้นที่ให้ที่มันมีอยู่ให้เกิดประโยชน์เห็นไหมทั้งต้นโหระพา มะกรูดนะต้นใบมะกรูดก็กินได้ ขาอันนี้
แมงลัก
แมงลัก นี่กะเพราแดง
กะเพรา
นี่กะเพราแดงหากินยาก
กะเพราขาว
นี่กะเพราขาว นี่ถั่วฝักยาว เนี่ยฮะโอ้ เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือตัวอย่าง นี่คือบ้านตัวอย่างนะครับบ้านผักสวนครัวรั้วกินได้ นะฮะ ไม่ต้องไปปลูกต้นไม้ที่ประดับมันกินไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกกระเจี๊ยบแดง นี่มีประโยชน์นะครับนี่กระเจี๊ยบเนี่ยพอมันนั่น นี่มีประโยชน์ อันนี้คือ
มะเขือพวงแล้วพริก
พวกมะเขือพวงพริก
เน้นมะเขือเปราะ
นี่มะเขือเปราะออกลูกแล้วครับเนี่ยเห็นไหมอ่าไม่ธรรมดานี่ลูกเยอะแยะเลย เห็นไหมครับนี่ไม่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ยาเคมี เป็นเป็นยาธรรมชาติเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ดินนี่แหละครับอยู่ที่ดิน ดิน ดินนี่พริกออกดอกแล้วนี่ออกเม็ดแล้วพริกขี้หนูสวน นะฮะ นี่คือ
ดอกอัญชันยังมีเลย
อันนี้ก็กินได้นะอาจารย์นี่คือต้นไหนนะ
ไอ้ต้นเขาเรียกผักแพรว
อ่าเนี่ยต้นเนี้ย
ไม่ไม่แบบไม่แน่ใจแต่มันกินกับลาบหลายลาบเลือดได้
กินกระลาบอร่อย
ใช่
นี่ก็สโหนนะครับ
ไม่ใช่นั่นอัญชัน
เอาอัญชันอัญชันต้นอัญชัน เห็นไหมข่าตะไคร้ เนี่ยไม่ต้องไปอยู่บ้านนอกหรอกครับทำแบบเนี้ยได้กินครับขยันพอ
เนี่ยกวางตุ้งตัดไปแล้ว
อ่ากวางตุ้งก็ปลูกได้นะ <laughs> เห็นไหมถ้าผมผมมองว่านี่มันคือสิ่งที่เราไม่ต้องไปที่ไหนเลย นะครับทำได้ที่บ้านตัวเอง นี่ผม ผมให้พี่น้องชมเนี่ยคลิปนี้นะครับเอาไปทำตามได้นะ เนี่ยง่ายๆเองครับก่อบล็อกขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบ
คืบหนึ่ง
คืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งเนี่ยนะก็เอาดินมาใส่นี่คือต้น นี่เขาเรียกสมุนไพร
มะม่วงหาวมะม่วงหาวมะนาว
มะม่วงหาวมะนาวโห เป็นไข้ไม่สบายเจ็บคอ นี่ครับรักษาได้ดีเลยนี่แหละตัวนี้แหละ รักษาโควิดก็ได้นะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ มีผักหวาน ป่า ผักหวานบ้านปลูกได้หมดเลย เห็นไหมครับทุกท่านนี่ ผักสวนครัวรั้วกินได้นี่คือบ้านแล้วก็ลงมาก็เป็น รั้วสวนผักโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวไปทำตามนะครับรับรองได้ทุกคนจะมีความสุขสวัสดีครับ